ปัญหาของหัวแรงเวลาเราใช้ไปนานๆนะครับเนี่ยฮะคราบดำนะครับเนี่ยเป็นสนิมอย่างเงี้ยครับต้องแก้ไขด้วยอันนี้นะครับเห็นเขาแนะนำเขาว่ากันนะครับเลยต้องสั่งมาดูนะครับว่า อันดับแรกเราต้องถ้าหัวดำๆอย่างนี้นะครับปลายมันเราต้องขัดด้วยนี้ก่อนนะครับขัดด้วยกระดาษทรายก่อนนะครับ ที่เป็นสนิมนี่ออกนะครับเพื่อที่เราจะทำการเคลือบเรารอจนคิดว่าหัวแรงร้อนได้ที่นะครับแล้วก็จะทำการจุ่มปลายหัวแรงลงไปที่สารเคลือบนี่นะครับดีบุกเคลือบนี่นะครับ ดีบุก สารดีบุกมันเริ่มเคลือบ ปลายหัวแรงแล้วนะครับเนี่ย สังเกตดูนะครับมันก็เป็นสีมันวาวของตะกั่วอยู่นะครับแต่ผมจะทำการจุ่มไปอีกทีหนึ่งนะครับ นี่คือการจุ่มครั้งที่สองนะครับจะสังเกตเห็นว่าสารตะกั่วมันจะเคลือบปลายหัวแรงเรานะครับ หัวแรงของผมในความร้อน20 วัตต์นะครับเนี่ย20 วัตต์นะครับ ก็โอเคนะครับปกติเนี่ยกัวนี่มันจะไม่จับหัวนะครับมันจะกลิ้งเป็นก้อนกลมๆเลยนะครับก็คือไม่ยอมจับปลายหัวแรงนะครับแต่ตอนนี้มันจับแล้วนะครับนี่เป็นวิธีที่ท่านจะต้องทำนะครับหลังจากที่ใช้หัวแรงไปสักระยะหนึ่งนะครับช่างทุกคนจะรู้ดีนะครับตรงจุดนี้นะฮะพอดีผมสั่งซื้อตัวนี้มาเห็นได้ท่านบอกว่าใช้ได้นานอยู่นะครับก็ลองจุ่มๆกับสกอตไบรท์ผงเหล็กนี่ดูมันก็ยังเกาะอยู่นะครับทีนี้ก็ทำให้งานบัดกรีเราสะดวกสบายมากขึ้นนะครับลองซื้อหามาใช้กันดูนะครับไม่แพงครับเนี่ย โอเคครับขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้นะครับ